จ้าก็สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้ก็เข้ามาในสวนจ้ะ วันนี้จะเอาน้ำมัก น้ำมักฮอร์โมนไข่เนาะเอามารดถั่วจ้ะ ถั่ว กำลังขึ้นข้างขึ้นล้านนี่แหละจ้ะเดี๋ยวเราเอาน้ำมักมา ใส่ ในน้ำกันนะจ๊ะเพื่อน นะจ๊ะจะไปเตรียม แล้วก็มีบัวน้อยอันนึง <laughs> เออเนี่ยน้ำน้ำมักเนาะ พอจะเปิดฝาก็ได้ยินเสียง เนี่ย <laughs> เสียง เสียงแก๊สเนาะที่มันมักอยู่ในตัวเอในขวดใช่ไหมล่ะ ฉันก็จะใส่เนาะ เอามานี่แหละ สองช้อนเด้อ สองช้อน แล้วเราก็จะคนนะคนนะคนอาหาไม้คนอยู่ตรงไหนละไม้คน <laughs> เอาช้อนนี่แหละคน <laughs> เอาช้อนนี่แหละคน น้ำมักฮอร์โมนไข่เนาะฉันก็เคยทำคลิป แนะนำการทำแล้วเนาะเพื่อนเนาะก็ นะถ้าอยากอยากจะทำเป็นก็ไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยจ้ะ อ่าไป ไปรดกันเลย อ่าเราจะไปรดที่พื้นนะจ๊ะเรารดที่พื้นนะคะ นี่ เราจะรดตามพื้นดิน เราไม่ได้รดที่ใบ ถ้าเรารดที่ใบเราก็จะใช้อีกสูตรหนึ่งนะคะ รดตามแนว รอบรอบ รอบรอบๆโคนต้นนะจ๊ะเพื่อนๆเนาะ อันนี้เป็นเป็นรุ่นที่สองจ้ะ รุ่นแรกก็เป็นฟักแล้วนะรุ่นแรกก็เป็นฟักแล้ว จะลด รอบรอบๆอ่าระหว่าง โคนต้น โอ้เขาจะได้ยินเสียง รบกวนหน่อยนะจ๊ะ เสียงไก่ <laughs> เอ้าอะไรก็ ต้นน้อยต้นใหญ่รุ่นน้อยรุ่นไหน ก็ลดได้นะจ๊ะ ลดได้ทุกเวลา เออแต่ว่าเราก็ห่างกันเนาะ ห้าวันเจ็ดวันลดทีหนึ่ง <laughs> ลดทีหนึ่ง ตอนเช้านะคะ เขา จะได้รับอย่างเต็มที่ก็คือ ถ้าเป็นสายๆนะจุลินทรีย์ ในนี้อาจจะไม่ทำงานไม่ได้เต็มที่ <laughs> นั่นแหละจ้ะ ค่ะ จากคลิปนี้ก็จะมีเพียงแค่นี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆบ้างเนาะ เอ่อว่าการลด อ่าฮอร์โมนไข่ลดช่วงไหน ช่วงเช้าเด้อ ลดช่วงเช้าช่วงเย็น นะเช้าก็เย็นนี่แหละ เพราะว่าการทำงานของจุลินทรีย์ เขาก็จะทำได้เต็มที่นะมีแบบ ลดได้สองแบบ ลดที่พื้นหรือว่าเราจะใส่ เครื่องฉีดพ่น พ่นใบมันเนี่ยพ่นได้นะจ๊ะ นะคะอ่าบ๊ายบายจ้า